วันนี้อยากจะมีอาชีพเสริม อยากจะมีรายได้เพิ่มเติมเข้ามาเรียนรู้ในระบบของเรา เป็นระบบออนไลน์อะค่ะ MANA COLLAGEN จะมีสอนทั้งหมดเลยว่า 1 ต้องทำอะไรจากการขายในแพลตฟอร์มอะไร เริ่มต้นด้วย Facebook หรือว่าจะเริ่มต้นด้วยการยิงโฆษณา เราก็มีการ support ในเรื่องของคอนเทนต์ของการยิงโฆษณา คือบริษัททำให้ทั้งหมด แล้วก็มีกลุ่มที่ให้เทคนิคในการว่า เอ้ย วันนี้คุณจะเอาคอนเทนต์อันนี้ออกไปยิงโฆษณาให้ได้ลูกค้าอย่างไรได้บ้าง แล้วก็ในการส่งสินค้าเรายกระดับการส่งสินค้าของการขายออนไลน์ เป็นการใช้มือถือแค่เครื่องเดียว ในการที่จะกดออเดอร์ว่าลูกค้าออเดอร์อะไรในวันนี้ fulfillment ของเราเองนะคะ จะทำเรื่องของการแพ็คส่งสินค้าให้ตัวแทนจำหน่าย ไปถึงหน้าบ้านของลูกค้าโดยตรงเลย เราตั้งใจนะคะที่จะเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งในใจคนไทยค่ะ ขยายฐานผู้บริโภคให้ครอบคลุมด้วยการพัฒนาแล้วก็คิดค้นสินค้านะคะ ให้ตอบโจทย์ผู้บริโภคมากขึ้น support ความสำเร็จของตัวแทนจำหน่ายทุกคน แล้วก็คนที่เข้ามาขายออนไลน์ไปด้วยกัน ให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นค่ะ